วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุข อธิบดีกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในการเปิดที่ทำการศูนย์สุขภาพจิตที่ สี่ โดยนายแพทย์มนัส กนกศิลป์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และข้าราชการที่สังกัดในกรมสุขภาพจิตในเขตบริการที่ แปด นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุข อธิบดีกรมสุขภาพจิตได้เปิดเผยว่าสำหรับศูนย์สุขภาพจิตที่ สี่ นี้เดิมตั้งอยู่ที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี แต่กรมสุขภาพจิตได้มีการปรับโครงสร้างองค์กรให้เหมาะสมและสอดคล้องกับการปฏิรูปของกระทรวงสาธารณสุข จึงได้ย้ายมาตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรธานี ซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตบริการสุขภาพที่ แปด เนื่องด้วยว่าเขตบริการสุขภาพที่ แปด เป็นพื้นที่ที่มีเขตบริการครอบคลุมถึง เจ็ด จังหวัด คืออุดรธานี หนองบัวลำพู เลย หนองคาย นครพนม สกลนคร และบึงกาฬ เป็นเขตบริการที่มีหน่วยงานเครือข่ายการบริการสุขภาพแก่ประชาชนอย่างกว้างขวาง ซึ่งการย้ายศูนย์สุขภาพจิตที่ สี่ มาตั้งอยู่ในพื้นที่ ก็จะทำให้การบริการด้านสุขภาพจิตที่กำลังเป็นปัญหาของคนไทยในปัจจุบันนี้ ได้รับความสะดวกสบาย สามารถเดินทางไปติดต่อราชการได้อย่างรวดเร็ว นายเจษฎาโชคดำรงสุข อธิบดีกรมสุขภาพจิตได้เปิดเผยต่ออีกว่า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง ความเครียดสะสมนะฮะ ต่างๆ แล้วทำให้เกิดโรคซึมเศร้าต่างๆนะรวมทั้ง ประชากรของประเทศไทยเนี่ยก็มีภาวะในคนไข้สูงอายุมากขึ้นนะในเมื่อคนไข้สูงอายุมากขึ้นเนี่ย บางครั้งก็อาจจะ ขาดการดูแลที่อย่างทั่วถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้มีโรคทาง ทางจิตเข้ามาในในไม่ว่าผู้สูงอายุหรือที่ผู้ทำงานต่างๆนะรวมทั้งปัญหาหลักใหญ่ที่เราเจอปัญหาสำคัญอยู่ตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องยาเสพติดต่างๆนะหลังจากที่การใช้ยาสารเสพติดมาเป็นระยะเวลานานก็ทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตตามมาเป็นจำนวนมากครับ ตอนนี้เราตั้งหน่วย เรียกว่าเราตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมานะ แล้วก็มีศูนย์ปรึกษาทางด้าน เด็กติดเกมแล้วก็ เรื่องการพนันนะ ซึ่งเรามีศูนย์ พิเศษที่เราตั้งอยู่ที่ศูนย์สุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะมีการให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยใช้สายด่วน หนึ่งสามสองสาม นะฮะซึ่งตัวเลขจาก การพนันบอลนะคราวที่แล้วที่มีบอลโลกเนี่ยนะก็มีสถิติสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะรวมทั้ง เด็กที่ติดเกม ซึ่งมี พ่อแม่โทรเข้ามารับ ให้คำปรึกษาเนี่ยนะก็มีจำนวนมากขึ้นเป็นลำดับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็พยายามจะ คิด คิดแนวทางการป้องกันให้มากยิ่งขึ้นนะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งเหล่านี้ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนะผู้ปกครองซึ่งสำคัญที่สุดที่ต้องช่วยกันดูแลระหว่างเด็กที่ ในระหว่างที่เด็กกลับจากโรงเรียนไปอยู่ที่บ้านนะหากที่อยู่ส่วนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากกระทรวงศึกษาธิการช่วยกันดูแลมาอยู่แล้วนะแต่ที่สำคัญคือช่วงช่วงเย็นที่เด็กกลับไปบ้านกับวันหยุดสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองให้ช่วยกันดูแล